ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ คืนหลอน ก่อนรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ในประเทศอินโดนีเซียนั้นมีเรื่องราวสยองขวัญที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือเรื่องเล่าของผีปัวจงหรือผีห่อผ้าขาวจากเรื่องเล่าที่ล่ำลือกันมากในแถบมาลายูนี้ ว่ามันจะออกตามหลอกหลอนผู้คนแบบไม่ไว้หน้าไม่สนใจว่าเหยื่อจะเป็นใคร ตราบใดที่คุณไม่หนีให้สุดชีวิต มันก็จะติดตามอย่างไม่ลดละ ชาวมาลายูมีความเชื่อว่าเมื่อคนเราตายไปแล้ว วิญญาณจะยังคงติดอยู่ในกายเนื้อเดิมเป็นเวลา สี่สิบหก วัน ก่อนที่ดวงวิญญาณจะเดินทางต่อไปยังภพภูมิหน้า โดยการทำพิธีศพของชาวบ้านเขาก็จะนำร่างมาห่อกับผ้าดิบหรือผ้าลินินสีขาว โดยจะห่อศพทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะไล่ลงมาจนถึงปลายเท้า มีการมัดอย่างแน่นหนาโดยเฉพาะสามจุดหลักๆได้แก่ศีรษะ ลำคอและปลายเท้า เพื่อกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายหลุดลอยไปก่อนเวลาอันสมควร แต่ถ้าหากมัดแน่นจนเกินไป จนเชือกไม่คลายตัว เมื่อครบเวลาสี่สิบหกวันแล้วล่ะก็ ศพนั้นก็จะกลายเป็นผีโพคอง กระโดดขึ้นมาจากหลุมฝังศพ ออกอาละวาดผู้คนไปทั่ว และเมื่อถูกมัดทั้งตัวอย่างแน่นหนาขนาดนั้น เลยทำให้ผีโพคองต้องใช้วิธีการกระโดดแทน ทั้งหมดนี้ก็เพียงเพื่อมองหาใครสักคน ที่จะช่วยเหลือมันให้พ้นจากสภาพอันน่าทุกขเวทนานี้ได้ ขอบอกกันตรงๆว่า ก็แค่ช่วยคลายมัดให้เจ้าโพคองตนนั้นเสียก็หมดเรื่อง แต่ในความเป็นจริงมันจะง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ ถ้าอยู่ๆมีผีผ้าห่อศพกระโจนเข้ามาหาคุณพร้อมกับใบหน้าเน่าเฟะ ลูกตาพร้อมหลุดกากเบ้า ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ร้อยทั้งร้อยคนที่เจอก็มักจะหนีกันจนป่าราบ แถมผีโพคองยังเป็นผีไม่ลดความพยายามด้วย คือถ้ามันหมายตาใครไว้แล้ว มันก็จะกระโดดตามไปเรื่อยๆ จนกว่าเหยื่อจะหนีเข้าบ้าน หรือเข้าไปในที่ที่มันกระโดดตามไม่ได้นั่นแหละ ถึงจะยอมหยุด ถ้าคุณใจแข็งพอที่จะช่วยปลดเชือกออกไปกับบัวจงและได้แล้วก็ คุณจะโชคดีในเวลาต่อมา แถมดวงวิญญาณนั้นยังได้ไปสู่สุคติด้วย ผีปัวจงนั้นถือเป็นตำนานเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศอินโดนีเซีย มันเลยถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ ออกฉายตามสถานีโทรทัศน์ตลอดมา จบแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ตำนานผีโพคองผ้าขาวห่อศพ ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากกระทู้พันทิป สมาชิกหมายเลข หนึ่งแปดเก้าสามเก้าศูนย์สาม ด้วยนะครับ ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ